ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับฝ่ายตะวันตกเนี่ยนะครับหรือทางอาวุธง่ายๆทางอเมริกาเนี่ยออกมาเนี่ยประโคมข่าวออกมาแสดงอะไรภาพออกมาให้เราเห็นว่าอเมริกากำลังจะเข้ามานะเราจะมาไกล่เกลี่ยเขาเรียกว่าเสือก เขาเรียกว่าเสือกไอ้คำหมายคำว่าเสือกเนี่ยนะครับมันคือความหวังดีที่เราไม่พึงประสงค์ เรารู้เอาว่าอเมริกาหวังดีกับเราแต่เราไม่พึงประสงค์ดังนั้นมันจึงเข้านะครับกับวาทกรรมคำว่าเสือก เท่านั้นเองรอกูประสงค์เมื่อไหร่ก็เข้ามาที่เราประสงค์ก็เสือกไม่เข้า สงครามที่เรารบกับเวียดนามอเมริกาทิ้งเราไปหน้าตาเฉยเลยบอกกูไม่เอาแล้วกูเหนื่อยกูรบพอแล้วกูไปแม่งดีกว่าแล้วก็ทิ้งอะไรเราโดนลุมห้าลุมหนึ่งแผลนี้คนไทยลืมหมดแล้ว เด็กรุ่นใหม่ไม่เคยรู้ประวัติศาสตร์ว่าอเมริกาทำอะไรกับเราไว้บ้างตั้งแต่สมัยสงครามโลกแล้ว เอาละเรื่องนั้นตัดทิ้งไปเดี๋ยวค่อยไปคุยกันไลฟ์สดคืนนี้สองทุ่ม แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกตอนนี้ก็คือเรื่องของเรื่องผมได้ทราบจากแหล่งข่าวซึ่งเชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้คำนี้เลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ จีนยืนยันว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนไทยเห็นทั้งหมดนั้น นะครับหนึ่งเนี่ยมันเป็นอาวุธที่มันตกค้างจากการสั่งซื้อและสัญญาว่าจะให้เขาก็ส่งมาให้ซึ่งในนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่หัว บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลูกกระสุนปืนและก็ อาร์ พี จี เป็นสิ่งที่ตกค้างซึ่งต้องให้เขา มีผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทัพถามว่าแล้วทำไมต้องให้มาในช่วงนี้เขาบอกมัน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 เป็นที่ส่งมาเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการซื้อขาย ยังมีอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการบริจาคที่จีนจะกำลังเตรียมจะบริจาคให้เขมรเนี่ยวันสองวันนี้ รัฐบาลปักกิ่งตัดการช่วยเหลือหมดนะครับรัฐบาลปักกิ่งก็ที่เมื่อวานนี้ผมเล่าให้ฟังในไลฟ์สดว่าหลังจากที่เอกอัครราชทูตจีนประจำกรุงพนมเปญได้ออกมาพูดว่าจีนพร้อมที่จะพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกับเขมรและก็รักษาอธิปไตยนั้นนายฮุนเซนได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปเจรจาขอคุยกับจีนเรื่องของการรับของบริจาคที่ตกค้างซึ่งจีนได้ปฏิเสธไปไม่ให้บอกว่าเขมรไม่มีความจำเป็นต้องใช้ แล้วก็เลยถามต่อไปว่าแล้วอาวุธที่เขมรเขาต้องการขอน่ะคืออะไร เขาบอกหลายอย่างเลยครับหลายอย่างที่จีนจะมอบให้เพราะมั่นใจตอนนั้นไม่มีปัญหากระทบกระทั่งกับไทย เขมรอยู่กับไทยไม่มีปัญหากระทบกระทั่งเอาละอาจจะมีการฉ้อราษฎร์บังหลวงอาจจะมีการค้ามนุษย์อาจจะมีการทำผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองอดีตนักการเมืองคนมีสีและข้าราชการที่ทำตัวไม่ดีเนี่ยมันมีอยู่ในนั้นแต่จีนเขามองว่าไม่ใช่อุปสรรค จีนไม่ได้มองเราเป็นอุปสรรคแล้วก็ไม่ได้มองเขมรมองฮุนเซนเป็นอุปสรรค นะครับฉะนั้นจีนจึงให้ความร่วมมือกับเขมรมาโดยตลอดเพราะเนื่องจากว่าจีนลงทุนในเขมรมีมูลค่าหลายหมื่นใช้คำว่าหลายหมื่นล้านนะ หลายหมื่นล้านเรียกง่ายๆว่าการลงทุนในเขมรทั้งหมดเป็นของจีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของต่างชาติมาร่วมลงทุนญี่ปุ่นนะครับที่อื่นเนี่ยทวีปไอ้พวกเอ่อ อี ยู พวกเนี้ยมาลงทุนก็ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จีนนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของเขาดังนั้นเขาจึงมีหน้าที่จะต้องปกปักรักษาผลประโยชน์ของเขาในเขมรไม่ใช่อะไรเอะอะไปด่าเขาอย่างเดียวเลยนะครับและผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ช่องปาหนุ่ยทีวีและเขมรวันนี้นะครับว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ย มีสติรู้ว่าอะไรมันคืออะไร กอบกับผมมาพูดอย่างนี้แล้วหลายท่านก็เชื่อได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆวันนี้กองวันนี้นายทหารระดับบิ๊กในกองทัพเราได้ไปคุยกับนะครับผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนเขายืนยันว่าเขมรมาขอจริงฮุนเซนเนี่ยมาขอจริง หลังจากที่เราส่งอาวุธตกค้างซึ่งเป็นการทำมาค้าขายกันแล้วเราส่งกลับไปแล้วจนกระทั่งอะไรฮะอเมริกาเนี่ย ก็รู้อยู่ว่าเราส่งอาวุธตกค้างไปเนื่องจากว่ามันมีสัญญาซื้อขายแต่อเมริกาก็เล่นข่าวว่าเรามอบอาวุธให้ แต่เขายังดีนะก็ยังบอกว่าก่อนปะทะถ้าแม่งบอกว่าถ้ามันตัดคำว่าก่อนปะทะออกนี่กลายเป็นเรื่องเลยจีนเขาก็ต้องไปจีนเขาก็ระแวงเราว่าเราจะเข้าใจเขาผิด ดังนั้นไม่ต้องห่วงครับไทยจีนเนี่ยที่มันมีปัญหากันนะคุณไม่ต้องไปโทษใครคุณอย่าไปโทษประเทศจีนประเทศเดียวคุณต้องโทษคนของเราที่ไปเปิดโอกาสไปให้เขาสบโอกาสได้กำไรนะครับได้มีโอกาสกินกำไรบ้านเราไปเต็มๆไอ้ก็นี่ไงครับก็เรื่องของ เอฟ ที เอ ที่ไปทำกันเอาไว้เราไปเปิดช่องให้จีนเข้ามาแดกเราหมดเลยเพื่อไปแลกผลประโยชน์กับนักการเมืองบางกลุ่มบางก้อนไปได้ผลประโยชน์จากจีนนั่นเอง ถ้านักการเมืองบ้านเราเนี่ยนะครับเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเห็นแก่ประโยชน์ชาติบ้านเมืองไทยไม่เสียเปรียบแล้วครับคือพูดง่ายๆว่านักการเมืองบ้านเรามันเลวไง มันเลว นะครับดังนั้นเนี่ยที่ฮุนเซนมันด่านักการเมืองบ้านเราว่าเลวยิ่งกษัตริย์เนี่ยผมเชียร์ ผมเชียร์ นะครับ ฉะนั้นขอให้เราเข้าใจไว้ด้วยว่า นะครับจีนได้ออกมากระซิบกระซาบว่าเขาปฏิเสธการมอบอาวุธอย่างเมื่อวานนี้ที่ผมพูดเนี่ยปักกิ่งเขาปฏิเสธไม่ให้อาวุธเขมรซึ่งตอนนี้นะครับนายฮุนเซนก็เป็นไงก็เราระมัดระวังในการที่จะออกคำสั่งสั่งการอะไรถ้าเขาได้ครบมาจริงๆป่านนี้เขาเปิดกับเราไปแล้วนี่เขาไม่ได้มาครบไง เขาได้มาแค่อาวุธที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้เขาคิดว่าในยุคนั้นน่ะเขาสั่งไอ้นี่มาเนี่ย ก็คือน่าจะใช้กันได้แต่ใช้ป้องกันประเทศแต่สุดท้ายเขามาทะเลาะกับเราและอาวุธที่เขามีมาทั้งหมดนั้นใช้กับเราเกือบจะไม่ได้เลย นะครับ อาร์ พี จี คุณจะไปยิงอะไรบ่อยๆปืนก็กระบอกแตกตายฉะนั้นการการยิงปืนในการสกัดในการป้องกันเนี่ยปืนเล็กยาวเนี่ยสำคัญสุด ส่วนปืนทำลายเป้าหมายจริงๆก็คือปืนใหญ่ นะครับปืนใหญ่ยิงไอ้เครื่องยิงจรวดพวกนี้แต่ไม่ใช่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดนะเครื่องยิงจรวดที่มันสามารถล็อกเป้าล็อกพิกัดได้อะไรได้เนี่ยเขมรไม่มี ถ้าเขมรมีมันยิงเราไปนานแล้วตั้งแต่ พี เอส แอล ศูนย์ สาม เอส เค เอส ซี วัน อะไร เอส เค วัน นั่นถ้ามันมีจริงมันมีจรวดจริงมันยิงเราใส่เราไปนานแล้วมันยิงไม่ได้จีนให้แต่รถมา จีนให้แต่รถไอ้ส่วน พี เอส แอล ศูนย์ สาม เนี่ยมันมามันเขาเขาก็ให้มาแต่ว่าไอ้ password กับกุญแจที่จะเปิดกล่องเพื่อบรรจุ password เนี่ยใส่ password ไม่มี เขาไม่ได้ให้แม้กระทั่งไอ้กุญแจที่เปิดตรงนั้นซะด้วยซ้ำเดี๋ยวว่าแต่ยังไม่ให้ password เลย นะครับแล้วจีนเนี่ยเขาก็ทราบดีว่าเขมรไปเอาอะไรฮะไปเอาพวกนักแฮกเกอร์แต่เตรียมจะมาแฮกไอ้ password ที่จีนเนี่ยได้นะ เขาแอบส่งคนเข้ามาติดต่อผ่านนายฮุนมันเนตว่าเขาจะขอมาเปลี่ยนรหัส เขาเอาทีมเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์ฝ่ายเทคนิคเข้ามาดูเลยว่าเครื่องที่เขากำลังจะเปลี่ยนเนี่ยถูกถูกแฮกเขาก็เสียบสายแพรเอาเขาก็เช็คระบบไม่ได้ถูกแฮกเขาก็เปลี่ยนรหัสเปลี่ยนรหัสเสร็จปิดปุ๊บกุญแจเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมคือการยิง พี เอส แอล ศูนย์ สาม มันไม่ใช่ว่าเสียบกุญแจใส่รหัสกดยิงไม่ใช่นะครับไออาวุธลายๆพวกนี้เนี่ยมันขั้นตอนในการยิงมันซับซ้อน มันซับซ้อนนะครับ พูดง่ายๆว่าต่อให้เขมรมี password ต่อให้เขมรมีกุญแจเปิดมันได้ใส่ password ได้ นะครับแค่คุณเปิดกุญแจเนี่ยสวิตช์มันก็วิ่งไปที่จีนแล้วเขาจะรู้ทันทีเจ้าหน้าที่จีนก็สั่ง เปลี่ยน password ตรงนั้นก็ได้หรือปลดหรือก็บล็อกสัญญาณอยู่ตรงนั้นก็ได้ คุณอย่าลืมนะอย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ของพวกนี้เนี่ยมันใช้เทคโนโลยีดาวเทียมมันต้องเชื่อมต่อกันนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั้นเขาบล็อกได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาจีนก็ไม่ปล่อยถ้าเมื่อไหร่จีนปล่อยให้ พี เอส แอล มาตกในเมืองไทยเมื่อนั้นจีนเกิดปัญหาทันที อเมริกาจะเกิดความชอบธรรมในการปกป้องแผ่นดินไทยทันที เป็นการฉวยโอกาสและสงครามมันจะเกิดซึ่งจีนไม่อยากให้เกิด วันนี้อเมริกาจีนรัสเซียเกาหลีเหนือ สงครามน้ำลาย สงครามจริงคืออะไรครับคือเรากับเขมรเนี่ยสงครามจริง ไม่ใช่สงครามน้ำลายตอนนี้เป็นสงครามจริงๆแต่เป็นสงครามของคนคนก็คือประชาชนปะทะเจ้าหน้าที่ เท่านั้นเองไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นตกใจอะไรเลย ดังนั้นคลิปนี้ผมจึงออกมายืนยันนะครับว่าจีนเขารู้อยู่แล้วว่าโลกตะวันตกกำลังปั่นข่าวสร้าง fake news เพื่อสหรัฐอเมริกาจะมีความชอบธรรมในการเข้ามาประชุมร่วมนะครับของเขมรไทยและมาเลเซียตามที่อะไรครับตามที่สำนักข่าวได้ทำหนังสือนะครับแจ้งไปที่มาเลเซียและอเมริกาก็ประโคมข่าวว่า ห้ามจีนเข้าร่วมประชุม นั่นหมายความว่าทรัมป์กำลังดูสัญญาณมาเลเซีย แล้วคุณอย่าลืมนะ คุณอย่าลืมนะรอบหน้าเนี่ยไอประธานอาเซียนมันคือเก้าอี้ดนตรีนะรอบหน้านี่ฟิลิปปินส์นะครับ รอบหน้าฟิลิปปินส์เป็นประธานอาเซียน แล้วฟิลิปปินส์แม่งจ๋าเลยจ๋าจี๊ดๆกับสหรัฐเลย เขาจ๋ายิ่งกับมาเลเซียอีกนี่ถ้าปีนั้นถ้าปีนี้นะฟิลิปปินส์เป็นประธานอาเซียนนะผมบอกเลยทำแม่งไม่ต้องทำหนังสือบินเข้ามาบอกฮัลโหลกูจะไปประชุมด้วยฟิลิปปินส์บอก yes yes sir เห็นไหม ไม่ต้องแจ้งไม่ต้องมีหนังสือกูโทรยกหูเข้ามาเลยเฮ้ยมึงห้ามจีนเข้ามานะ yes sir เตรียม เตรียมกำลังคนให้พร้อมเตรียมอาหารให้พร้อมซอ yes sir เห็นไหมครับตา นี่ยังดีเป็นมาเลเซีย มาเลเซียก็กำกำกึ่งกึ่งมาเลเซียมันก็กลัวเราด้วยไงจริงไหมมันก็กลัวเราด้วยกลัวอินโดนีเซียด้วย นะครับแต่ปีหน้าเป็นของฟิลิปปินส์แน่นอนฟิลิปปินส์อเมริกาจ๋าฉะนั้นปีนี้ถ้าไทยคิดว่าเคลียร์ไม่จบ ก็อย่าไปอ่อนข้อให้กับอเมริกา เราต้องแสดงบทบาทให้จีนมันเห็น คือพูดง่ายๆเนี่ยถ้าคบอเมริกานะกูคบจีนกูเลือกคบจีน เพราะอย่างน้อยถ้าเราเป็นคนตรงไปตรงมาถ้าไทยตรงไปตรงมาเปิดใจคุยกับเขาจริงๆผมว่าจีนคบได้เลย ก็ขนาดตอนนั้นเราจะไปขอเขามาช่วยยิงเวียดนามเนี่ยไม่งั้นเราโดนไปแล้วจีนก็ยิงให้ ยิงให้แบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยเป็นเพราะพันธมิตรเป็นมิตรกันเท่านั้นเอง ฉะนั้นวันนี้เราต้องเลือกที่จะใช้บทศรีธนญชัยต้องเลือกว่าจะใช้กับใครต้องทำแบบไหนต้องคุยกับใครจะเป็นศรีธนญชัยหรือจะเป็นปราชญ์ ถ้าจะเลือกคุยกับอเมริกา อาจจะเลือกเป็นปราชญ์ถ้าเลือกคุยกับจีนอาจจะต้องเป็นศรีธนญชัย ถ้าเลือกผิดคลิปผิดชีวิตเปลี่ยนคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ น้ำลายติดท่านใดมีความเห็นยังไงก็โปรดคอมเมนต์มาด้วยความสุภาพอย่าด่ากู